โอเค โอเค
เกิดงามยามดีครับ วันนี้เจ้าของมารับ รถเมกาแปลงหน้า JO8E ของมันเร็ว นี่ก็เสียมาจากฝั่งไหนบ้านปะจอมพระ
บนแรงงานนะเสีย
ตัวแรงตัวแรง ไหนตรงกันข้ามกับเดกาเด้อเกียร์ เขาเดกามาลงเด้อ เจ้าของจะขับแรงเหมือนที่ลองไหมนี่ไม่ใช่ไปเรื่อยๆบ่ รถนี้นี่ ถ้าขับเบาๆเหมือนไม่มีกำลังเด้อต้องทำให้มันแรงๆหน่อยเดี๋ยวออกบ่อไม่ได้
ไม่เหมือนเด็กนะจ๊ะ
นี่ครับ พร้อมคอก ขนข้าวเลย โน่ นายสปุยอะ เดี๋ยวตกหายต้องตามหาอีก น่าจะเป็นสีฟ้ามิ้นท์หรือเปล่านะครับ ใครจะขับกลับเอ่ย เทสก่อนส่งเรียบร้อยครับ จอมพระจอมพระ
ผมเข้าประกวด
โอ้เขาแปลงหน้าเนาะเดี๋ยวไปเพื่อสายร้อนนะสายร้อนก็แปลงหน้าเหมือนกันด้วย ให้เราเดิมๆ
เดิมๆยากคือวันนี้เลย เป็นของเจนนมาคิดหน้าก็เป็นแสนแล้ว ไปสองข้างก็ซื้อมาใส่ได้ข้างนึงแหละ
เอาทดสอบอุปกรณ์ก็โอ้จะมีลังเครื่องมือครับ รองโตไปแล้วก็เรียบร้อยครับ ผ่าน โชคดีมีชัยงานเข้าเยอะๆมันๆด้วยครับผม สามชาหน่อยครับ ก็รายละเอียดก็ประมาณนี้ครับผมก็รู้ๆกันอยู่ครับ เลือกดูเลือกชมเอาครับผม ไหนก็มีกองดักน้ำ ให้ไปด้วยราคาถึงก็จัดให้ทุกอย่างครับ แบตใหม่2ลูกนะครับ ภายใน เจอกันอำเภอจอมพระนะครับผม น่าจะเป็นคันแรกครับที่แปลงหน้านะครับบ้านป่าบ้านป่า ทอธนทรัพย์ เอาขับด้วยจ่าเรื่อง โอ้ เอา ไปแล้วครับผม เดินทางกลับ อ๋อ ขับเดก้าแล้วครับฮีโน่ก็ยากหน่อย โอ้ โอเคครับ มันๆครับผม โชคดีมีชัย ร่ำรวยร่ำรวย